Remix by DJ Pao Remix.
ผมดันบังเอิญเจอแม่บางอ่อนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้น ไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้าดังสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่นผมดันบังเอิญเจอแม่บางอ่อนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้น ไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้าดังสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่นอยากมีเธอนอนหลับไหลข้างๆกายมีกันและกันในตอนตื่นคอยมีเธออยู่ข้างใจในเช้าทุกวันไม่ขมขื่นมีเธอกับฉันในทุกวันและในทุกวันที่สำคัญมีแค่เราเท่านั้นพอก็จะไม่ยุ่งอย่าสนมันขอเพียงแค่เธอนั้นมีแค่ฉันส่วนฉันนั้นก็จะมีแค่เธอ
สวัสดีครับจากร้านทอมอเตอร์ประคนชัยนะครับ วันนี้ หนุ่มจาก หมู่10นะครับหมู่10หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หนองม่วงเนาะนายเนาะ
ใช่
จากบ้านหนองม่วงเนี่ยนะครับเรียนอยู่ประคนชัยเรานี่แหละครับเรียนม.ไหนครับ
ม.5
ชื่ออะไรเนาะ
ชื่อแจ๊ดครับ
อะไรนะ
ชื่อแจ๊ดครับ
แจ็ค ชื่อเรียน
ชื่อณัฐนันท์ สลับคูณครับ
สลานี่
ครับ
โอเคครับหนุ่มหล่อจากหมู่10นะครับ ได้นำ Wave125 LED นะครับ
แจ็คนี่ฉายาอะไร
เฮ้ยไม่มีสาขา คารวะชายาน อะไรครับ ปาน ในที่สุดบุญหอก็สอบเสร็จนะครับวันนี้สอบเสร็จเร็วก็ได้มาช่วย โหลดหลังนะครับอ่ะ โดยชุดนักเรียนไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะจัดเลย เปลี่ยนชุดก่อนไหมครับ ฮะ เปลี่ยนชุดก่อนไหมครับ ไม่รู้หรือไปเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง
คิดว่าน้ำ ที่เขา
ไปให้เวลา1 นาที ไป คันนี้นะครับโหลดหน้าเสร็จแล้วประมาณ1 นิ้ว พร้อมกับหูโหลดหลังนะครับ โหลดเสร็จ วงล้อแดง หน้าหลังนะครับ140 17แล้วโหลดหลังด้วยหูโหลด เสร็จแล้วก็จะสวยแค่ไหนนะครับของหนุ่มหมู่10เจ้าของบอกว่าโครงการหน้าก็คืออะไรปาดเบาะหรือเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนครับ
แต่ต้องทำงานก่อน ทำงานรับจ้างเป็นนักเรียนนะครับแต่ก็หางานพิเศษโดยการรับจ้างหว่านปุ๋ย ขยันนะนี่คนนี้ใช่ไหมนายตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าบ้าน เมื่อวานก่อนก็ไปตัดบ้านฝรั่งมา ไม่ใช่ตัดบ้านนะครับตัดหญ้า <laughs> เมื่อโหลดหน้าโหลดหลังนะครับเดือดร้อนก็คือขาตั้งนะครับ ต้องใส่ขาตั้งโหลดเพิ่มเติมนะครับ โอ้โห ขาตั้งเดียวไปในมุมเนาะ ฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พอดีเรามีอีกอย่างหนึ่งเอาละ ขับดูที่เราตั้งวงล้อขับดูรอบหนึ่งก่อน หรือเจ้าของขับหรือเองขับ เจ้าของแหละง่ายดี ครับจ่าจีมะ จ่าจีมือมารอบถ้าเมียนโอ้ยผิดตกหรือว่า เจ้าของได้ทดสอบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ปกติดีครับ
ปกติเนาะวงล้อไม่ดูดไม่อะไรเนาะ
ไม่ครับ
ครับผม เราดัดด้วย 100% เนาะ โอเค นะครับคันนี้ยางรั่วนะครับ เลยเจ้าของเรียกเอาวีรับเบอร์ แล้วก็ใส่ยางอ้วนกว่าเดิมนิดหนึ่ง เป็น60/90นะครับนายพอเจียวของยางไปไหน พอดีไหมครับ แต่ก่อนมันเล็กเกินไปเนาะ ขยันรั่ว แล้วพอดียางรั่วก็เงินเหลือนะครับกระเทือนก็ ให้ ช่างบุญหอ remap ให้เลยนะครับ เพราะว่าลูก53วาล์ว เป็นวาล์วแต่งแล้วแล้วก็สปริงวาล์วก็ใส่มาแล้ว กระเทินก็ให้ช่างบุญหอจัดเลย ให้ช่างบุญหอ remap ให้วันนี้ว่าจะเป็นยังไงซุปเปอร์คัพกันนี้ ฟังเสียงเดิมดูก่อนนะครับ อู้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ